เขายังคงสงบเยือกเย็นมาก เขาใช้ footwork ของเขาเพื่อต่อสู้กับแฟกเลตความแข็งแกร่งของ monster ตัวนี้เหนือกว่าที่หานเฉินจินตนาการเอาไว้มาก ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการที่บาดแผลของเขามีเลือดสีม่วงๆไหลออกมาอีกแล้ว เห็นได้ชัดว่าเขาถูกพิษเข้าให้แล้ว แฟกเลตเป็นสัตว์เลี้ยงลูกชนิดหนึ่ง ถูกนิยมเป็นสัตว์เลี้ยงขนาดคล้ายๆพังพอน เนื่องจากว่าหานเฉินฝึกกายหยกมาทำให้เขาสามารถต้านพิษได้เกือบทุกชนิด หลังจากที่เขาฝึกขั้นแรกสำเร็จแล้วพิษธรรมดาก็แทบจะไร้ผลกับเขา แต่การที่พิษของแฟกเลตตัวสีม่วงนี้ยังแสดงผลอยู่ แสดงเห็นแล้วว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหน โชคดีที่กายหยกยังมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม หลังจากที่สีม่วงไหลออกมาอยู่สักพัก เลือดของเขากลับเป็นสีแดงปกติ แฟกเลตสีม่วงค่อนข้างและว่องไวมาก มันทำได้ถึงขนาดเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่กลางอากาศ หลังจากมันเปลี่ยนก็ออกมาเป็นถึง10กว่าหมัด หานเฉินก็พลาดเป้าทั้งหมดเลย ยังดีที่ความพยายามในการฝึก footwork ของหานเฉินไม่ได้สูญเปล่า เมื่อใช้เทคนิค kiting เขาสามารถหลบการโจมตีได้อย่างรวดเร็วปานสายฟ้าของแฟกเลตสีม่วงได้ มนุษย์และแฟกเลตกำลังต่อสู้กันท่ามกลางหิมะ แฟกเลตตัวเล็กๆ ดูเหมือนจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ ยังดีที่มี monster ไม่ได้ฉลาดเหมือนกับมนุษย์ แฟกเลตสีม่วงมีระดับความแข็งแกร่งและพรสวรรค์กว่าก็จริงอยู่ แต่มันยังพึ่งพาสัญชาตญาณเป็นหลัก หานเฉินใช้ footwork ของเขาถึงขีดจำกัดสูงสุด ถึงมันจะดูเหมือนว่าเขาตกเป็นรองอยู่ก็จริง แต่จริงๆแล้วตอนนี้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาหมดแล้ว หานเฉินกำลังหลอกล่อให้แฟกเลตไปยังจุดที่เขาต้องการ ศาสตร์ตรงเสวียงไม่ได้ดีแค่ footwork อย่างเดียว แต่การใช้หมัดต่อสู้ก็ดีเช่นกัน มันคล้ายๆกับวิชาดาบสโปเกอร์ที่หวังโฮ่ใช้ แต่สโปเกอร์เป็นวิชาที่ใช้กับดาบเฉพาะขณะที่เทคนิคศาสตร์ตรงเสวียงนั้นสามารถใช้พลิกแพลงได้หลากหลาย ทุกๆส่วนในร่างกายสามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้ได้ แต่ถ้าว่ายิ่งใช้วิธีการต่อสู้มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งยากที่จะนำมาใช้งาน หานเฉินเพิ่งจะเริ่มฝึก เขาจึงยังไม่สามารถใช้งานมาได้ดีนัก แค่คำนวณว่าจะต้องออกหมัดยังไงหานเฉินก็รู้สึกว่ามันยากมากแล้ว เมื่อคนอื่นต่อสู้กัน พวกเขาจะใช้พลังงานร่างกายแต่สำหรับหานเฉินแล้วเมื่อต่อสู้ เขาจะผ่านพลังสมองเยอะมาก แค่ออกหมัดหนึ่งหมัดเขาต้องคิดล่วงหน้าอีก10หมัดต่อไปให้ได้ และเขาต้องคิดให้ได้ว่าการต่อสู้จะโจมตีออกมาแบบไหน และต้องหลบไปที่ท่าไหนบ้าง ด้วยการชกแค่หนึ่งหมัดหานเฉินก็เห็นผลลัพธ์ที่ตามมาเป็น40หมัดแล้ว แน่นอนว่าเขายังไม่ถึงขั้นที่คาดการณ์ได้แม่นยำ 100% ที่สำคัญกับการที่เขาคำนวณการเคลื่อนไหวของต่อสู้แล้ว คู่ต่อสู้ของเขาอาจจะไม่เป็นไปตามที่เขาคำนวณไว้ด้วย ในช่วงนี้หานเฉินเจอคู่ต่อสู้ที่มีพลังร่างกายแข็งแกร่งกว่าเขาทั้งสิ้น ดังนั้นแล้วเขาจึงไม่สามารถคำนวณการต่อสู้ด้วยพลังอย่างเดียวได้ แฟกเลตที่น่าสงสารไม่ฉลาดพอจะรู้ตัวว่าตอนนี้คือการเคลื่อนไหวของมันนั้นกำลังตกไปตามที่หานเฉินคิดเอาไว้ จึงมันจะเคลื่อนไหวได้รวดเร็วกว่าหานเฉิน แต่ตอนนี้มันก็ถูกต้อนไปในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ไม่นานหานเฉินก็ออกหมัดที่มีสีเหมือนกระหยกไปที่แฟกเลตสีม่วง ซึ่งเป็นช่วงที่มันกำลังโจมตี ไม่มีทางที่มันจะหลบได้ เป็นธรรมดาที่มันต้องถูกหมัดของหานเฉินเข้าเต็มๆ ปั้ง พลังหญิงทะลักเข้าผ่านร่างกายของแฟกเลตสีม่วงมากระเด็นไปถึง 50 ฟุต แล้วร่วงลงไปกระแทกกับพื้นน้ำแข็งอย่างแรง เมื่อหานเฉินวิ่งเข้าไปหามัน มันก็หมุนตัวแล้ววิ่งหนีไปอีกทางหนึ่งทันที เห็นได้ชัดเลยว่าแฟกเลตตัวนี้ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก มันไอออกมาเป็นเลือดตลอด และความเร็วของมันก็ตกลงมาก ไม่มีทางที่หานเฉินจะปล่อยให้มันหนีไปได้ หานเฉินรีบวิ่งไล่มันทันที แม้มันจะช้าลงบ้าง แต่หานเฉินก็ไม่สามารถไล่ตามมันได้ทันที พอได้รับบาดเจ็บอย่างหนักทำให้แฟกเลตสีม่วงไม่สามารถสกัดการติดตามของหานเฉินได้แถมมันยังไอออกมาเป็นเลือดตลอดเวลาถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปถึงหานเฉินจะไล่จับมันได้ทันแต่มันก็คงจะตายในที่สุด เดิมทีแล้วหานเฉินคิดว่ามันจะตายในไม่ช้าแต่เขาไม่ได้ตระหนักเลยว่าระดับความแข็งแกร่งของมันนั้นสูงขนาดนี้หลังจากที่เขาไล่ตามมัน4วัน4คืนโดยไม่ได้หยุดพักในที่สุดแฟกเลตสีม่วงก็หยุดในตอนที่หานเฉินเกือบจะถอนใจยอมแพ้อยู่แล้ว ในขณะที่หานเฉินกำลังเดินลากขาเข้าไปใกล้ๆเขาก็พบว่ามันหยุดหายใจเรียบร้อยแล้วแฟกเลตโกดพราวเลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกฆ่า คุณได้รับวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์โกดพราว เมื่อกินเนื้อของมาลาคุณมีโอกาสได้รับ0 ถึง 10 เนื้อพอยเลือดศักดิ์สิทธิ์หานเฉินได้ยินเสียงที่ไม่ได้ยินมานานแล้วในเวลาเดียวกันวิญญาณอสูรแฟกเลตโกดพราวก็เข้ามาในจิตของเขาหานเฉินไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะเช็คดูข้อมูลของวิญญาณอสูรดวงใหม่เขานั่งลงบนหิมะและก็ล้มตัวลงนอนทันทีการที่ต้องไล่ตามแฟกเลตมาตลอด4วัน4คืนโดยที่ไม่ได้หยุดพักทำให้หานเฉินเหนื่อยล้ามากสิ่งเดียวที่ทำให้เขาวิ่งมาถึงตอนนี้ได้คือวิชากายกและก็ความอยากอาหารที่ได้รับ Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากว่ากลัวจะทำให้ monster ตัวอื่นสนใจทำให้หานเฉินนั้นไม่ที่จะใช้ Golden Goler ที่สำคัญและ Golden Goler เป็นสัตว์ขี่ขั้นสุดยอดของ God Century เขต1ถ้าให้มันขยายร่างสุดโต่งมันจะไม่สามารถไล่ตามฟอสเลตได้ทัน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหานเฉินต้องวิ่งตามมันด้วยตัวเองในตอนนี้เขาไม่ต้องการแม้แต่กระดิกนิ้วเขานอนอยู่บนหิมะมา 2-3 ชั่วโมงแต่หานเฉินยังรู้สึกว่าเหนื่อยล้าแล้วยังไม่อยากลุกขึ้น เฮ้ยเพื่อน นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม นายจะนอนตรงนี้ไม่ได้นะ ไม่งั้นแล้วนายได้ตายจริงๆแน่หลังจากเห็นเขาจากระยะไกลผู้หญิงรูปร่างสูงเดินเข้ามาเขย่าตัวหานเฉินแล้วพูดหานเฉินรู้สึกเหนื่อยจริงๆเมื่อเห็นเธอไม่ได้คิดจะขโมยฟ็อกเลตเขาจึงไม่ยอมลุกขึ้นมาไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ตายเนื่องจากว่าเขาสำเร็จวิชากายกขั้นล่างและหานเฉินไม่มีทางตายถึงเขาจะถูกฝังในหิมะก็ตามการนอนบนหิมะแบบนี้สำหรับหานเฉินแล้วสบายมากดูท่าทางเหมือนนางจะใกล้ตายแล้วนะผู้หญิงขมวดคิ้วเธอดึงหานเฉินขึ้นมาจากหิมะ และเอาเขาขึ้นมาบนหลังจากนั้นเธอใช้มือข้างหนึ่งหยิบซากฟ็อกเลตขึ้นไปเธอพูดขณะกำลังจะเดินแค่ฆ่า monster ตัวนี้ยังหมดแรงพวกผู้ชายนี่ไร้ประโยชน์จริงๆปล่อยฉันลงเถอะฉันเดินเองได้หานเฉินทั้งประหลาดใจและรู้สึกขับขันผู้หญิงคนนี้ดูซื่อมาก ไม่ต้องห่วงฉันจะแบกนายกลับไปที่เมืองเอง ฉันไม่คิดเงินหรอกนะผู้หญิงพูด หานเฉินกำลังเหนื่อยล้าและขี้เกียจจะขยับตัวหลังจากที่เขาได้ยินเสียงผู้หญิงคนนี้ว่ามีมนุษย์อยู่ใกล้ๆเขาตัดสินใจพักอยู่บนหลังของเธอและปล่อยให้เธอแบกเขาไป ที่อีกฟากหนึ่งของภูเขาหิมะผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างสูงเกือบพอๆพวกผู้ชายมันยากจะบอกว่าเธออายุเท่าไหร่หานเฉินรู้สึกว่าเธอนั้นไม่น่าจะอายุเท่ากับเขามากระดับความแข็งแกร่งของเธอนั้นดูแล้วธรรมดาธรรมดามากเขาคิดว่าไม่ถึง30เธอน่าจะวิวัฒนาการด้วย Geno Point กลายพันธุ์และเพิ่งจะเข้ามาใน God Century เขต2ได้ไม่นานนักตามข้อมูลของสภาดวงดาวแล้วใน God Century เขต2 Geno Point สามัญจะเพิ่มระดับความแข็งแกร่งให้มนุษย์ได้ถึง8ถึง10 Geno Point โบราณ100จะเพิ่มระดับความแข็งแกร่งของมนุษย์ได้15ถึง20 Geno Point โบราณ Geno Point กลายพันธุ์100จะเพิ่มความแข็งแกร่งกับมนุษย์ 25ถึง30และ Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์100สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้มนุษย์ได้40ถึง50นี่เป็นแค่การประมาณคร่าวๆค่าจริงๆจะขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ละคน มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างไม่มากก็น้อย ขอแค่หานเฉินสามารถเก็บ Genius Point สามัญและโบราณได้เต็ม เขาจะมีระดับความแข็งแกร่งแต่หลักร้อยได้ เนื่องจากว่าระดับความแข็งแกร่งของหานเฉินนั้นคือ 70 สำหรับคนธรรมดาธรรมดามันไม่ง่ายเลยจะมีระดับความแข็งแกร่งเกิน 100 ได้ แม้จะเป็นผู้วิวัฒนาการด้วย Genius Point และศักดิ์สิทธิ์และเก็บ Genius Point สามัญโบราณและกลายพันธุ์ได้เต็ม ก็ยังไม่ถึง 100 การจะทะลุ 100 ได้จำเป็นต้องเก็บ Genius Point และศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ด้วยเช่นกัน ส่วนคนที่วิวัฒนาการด้วย Genius Point กลายพันธุ์จะมีระดับความแข็งแกร่งเกิน 100 ก็ยังยากขึ้นไปอีก ส่วนพวกที่วิวัฒนาการด้วย Genius Point โบราณแทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีระดับความแข็งแกร่งเกิน 100 ได้สำหรับพวกเขาแค่ชีวิตรอดก็ยากแล้วเห็นได้ชัดเลยว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มาจากตระกูล หรือครอบครัวฐานะดี เธอต้องพึ่งพาตัวเอง เธออาจจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกัน ตอนที่หานเฉินเข้าไปใน God Sanctuary เขต1ใหม่ๆ คนส่วนมากไม่สามารถมีระดับความแข็งแกร่งถึง 100 ได้ แม้จะใช้ชีวิตทั้งชีวิตก็ตาม ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่คนส่วนมากไม่กล้าเข้าไปใน God Sanctuary เขต3พวกเขาขอแก่ตายอยู่ใน God Sanctuary เขต2ดีกว่า แม้ว่าบางคนจะเลือกเสี่ยงวิวัฒนาการเพื่อไป God Sanctuary เขต3ก็ตาม แต่ถ้าพวกเขาเข้ามีระดับความแข็งแกร่งไม่ถึง 100 แล้วก็ พวกเขาจะยากจะมีชีวิตรอด มีแค่1ใน 1,000 เท่านั้นที่จะรอดชีวิตใน God Sanctuary เขต3ได้ ถ้าระดับความแข็งแกร่งไม่ถึง 100 นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหานเฉินลงทุนลงแรงวางรากฐานตั้งแต่ God Sanctuary เขต1มันไม่ใช่แค่ทำให้เขาได้เปรียบตอนอยู่ใน God Sanctuary เขต2เท่านั้น แต่มันยังคงส่งผลไปถึง God Sanctuary เขต3และ 4 ด้วย การที่เขามีสภาพร่างกายที่ดีกว่า มันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตมากขึ้น การที่จะไปให้ได้ไกลๆนั้นก็ต้องวางรากฐานให้ดี ถ้าเริ่มต้นได้ไม่ดีนักหนทางข้างหน้าจะมีแต่ความยากลำบาก ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ช่างพูด เธอเข้ากับคนได้ง่ายมาก เธอชวนหานเฉินคุยตลอดทางขณะที่เขากำลังแบกเอาไว้บนหลัง หลังจากที่ได้คุยกับเธอแล้วหานเฉินก็ได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่ากวนถง อายุ 29 ปี เธอเข้ามาใน God Sanctuary เขต2ตั้งแต่ 3-4 ปีก่อน เธอโชคดีที่ลงมาจุดที่มีเมืองขนาดกลาง ซึ่งมีประชากรประมาณ 10,000 คนทำให้การมีชีวิตของเธอนั้นไม่ได้เสี่ยงมากนัก อย่างไรก็ตามครอบครัวของกัวถงนั้นเป็นครอบครัวที่ธรรมดาธรรมดา ดังนั้นแล้วมันค่อนข้างยากกว่าเธอจะวิวัฒนาการด้วย Genius Point กลายพันธุ์ พอเข้ามาใน God Sanctuary เขต2แล้วชีวิตของเธอก็ยิ่งยากลำบากขึ้นไปอีก จนกระทั่งตอนที่ระดับความแข็งแกร่งของเธอยังไม่ถึง 30 เลยด้วยซ้ำ เมืองที่เธออยู่มีชื่อว่าสตาร์ทวีดผู้ครอบครองเมืองมีชื่อว่าลี่ชิงหลุน เมื่อได้ยินเสียงที่ดูชื่นชมและยำเกรงของกัวถงเวลาที่พูดถึงลี่ชิงหลุนทำให้หานเฉินอยากรู้จักลี่ชิงหลุนบ้างซะแล้ว หลังจากที่กัวถงแบกหานเฉินมาถึงทางภูเขา2ลูก ในที่สุดหานเฉินก็มองเห็นเมืองสตาร์วิทสิ่งนี้ทำให้หานเฉินประหลาดใจมาก มันไม่ใช่เพราะว่าเมืองดูอลังการจริงๆแล้วเมืองสตาร์วิทเกิดจะเป็นเหมือนเมืองเทพธิดาของหานเฉิน ดังนั้นแล้วมันน่าจะเป็นเมืองของสปิริตขุนนางเช่นกัน เหตุผลที่หานเฉินต้องประหลาดใจเพราะว่าพื้นที่รอบๆเมืองสตาร์วิทเต็มไปด้วย monster นกอินทรีขนาดใหญ่กำลังบินโฉบลงมาจากท้องฟ้าฝูง monster จำนวนมากกำลังวิ่งตรงไปที่กำแพงเมืองศพและเลือดเปื้อนที่ใกล้ๆ เมืองเป็นเหมือนกับขุมนรก monster ที่ตัวสูงกว่ากำแพงเมืองกำลังทุบกำแพงเมืองด้วยมือ มันพยายามจะให้กำแพงเมืองนั้นเกิดรูขนาดใหญ่ เสียงคำรามของ monster และกรีดร้องของมนุษย์ออกมาเป็นเหมือนบท บรรเลงแห่งความตายชิ้นส่วนร่างกายสามารถเห็นได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็น monster หรือมนุษย์ ตอนนี้สนามรบหลักก็คือหน้าประตูเมืองชายในชุดเกราะสีดำกำลังกวัดแกว่งดาบยาวสีบรอนซ์เพื่อต่อสู้กับลิงสีดำนกสีน้ำเงินสองหัวและงูสีแดงเขากำลังต่อสู้กับ monster ทั้ง4ตัวด้วยตัวคนเดียวซึ่งมันคือเหตุผลที่เมืองยังไม่ถูกตีแตกแต่ทว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเข้าขั้นวิกฤตแล้ว monster มีจำนวนมากเกินไปพวกมันบุกเข้าตีเมืองพร้อมกันกับคลื่นมหาสมุทรในบรรดาพวกมันแล้วมี monster เลือดศักดิ์สิทธิ์2ตัวแต่พวกมันถูกขวางด้วยพวกผู้วิวัฒนาการที่แข็งแกร่งของเมืองสตาร์วีดอยู่อย่างไรก็ตามตอนนี้ฝ่ายมนุษย์เสียหายหนักมากเมืองจะแตกเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วทุกคนรู้ดีว่าถ้าพวกเขา teleport หนีกลับไปที่สหพันธ์ดวงดาวตอนนี้พวกเขาอาจจะไม่มีโอกาสกลับมาที่นี่ได้อีกแล้วนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงได้ร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้อย่างสุดกำลังพวกเขาชีวิตตัวเองเข้าแลกเพื่อปกป้องเมืองเอาไว้แต่กระนั้นแล้วจำนวนพวกเขาก็มีน้อยเกินไปถ้าเทียบกับ monster ด้านหลังของพวก monster มีหญิงสาวที่มีผมและดวงตาสีน้ำเงินกำลังยืนอยู่บนหัว monster ที่ดูเหมือนกับมังกรเธอกำลังเฝ้ามองดูสิ่งที่เกิดขึ้นกองทัพของ monster บุกโจมตีอย่างต่อเนื่องขณะที่เธอกำลังกวัดแกว่งไม้เท้าสีเงินไม่ว่าจะเป็นความตายของ monster หรือมนุษย์ก็ไม่ทำให้สีหน้าของเธอนั้นเปลี่ยนไปแม้แต่น้อยสปิริตราชวงศ์เมื่อเห็นผู้หญิงคนนั้นหานเฉินก็อุทานออกมาเขาไม่รู้ว่าที่นี่เรียกว่าโชคหรือโชคร้ายกันแน่ในที่สุดแล้วเขาพบเจอเมืองมนุษย์เมืองแรกถ้าไม่นับเมืองที่เขายึดมาได้แต่ถ้าว่ามันกำลังถูกสปิริตราชวงศ์บุกยึดสปิริตสาวกำลังควบคุม monster เลือดศักดิ์สิทธิ์ไม่ต่ำกว่า7ตัวเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ง่ายจะรับมือไหว ตุ่มกัวถงโยนหานเฉินและแฟกเลตบนหิมะและเธอก็วิ่งตรงไปที่เมืองทันที เธอกำลังจะทำอะไรเธอจะฆ่าตัวตายหรือไงหานเฉินตะโกนใส่กัวถงพวกเราจะเสียเมืองไม่ได้บริเวณใกล้ๆนี้ไม่มีเครื่อง teleport อีกแล้วถ้าพวกเราเสียเมืองไปเท่ากับชีวิตของพวกเราจบสิ้นดังนั้นฉันจะต้องเข้าไปช่วยพวกเขากัวถงตอบโดยไม่หันหน้ามามองหานเฉินเธอวิ่งตรงไปที่เมือง หานเฉินขมวดคิ้วและหันไปมองสปิริตราชวงศ์มีทางเดียวที่เขาจะช่วยเมืองนี้ได้เขาต้องฆ่าสปิริตตัวนี้ให้ได้ไม่งั้นแล้วฝูง monster จำนวนมหาศาลขนาดนี้ยังไงก็ต้องกวาดล้างมนุษย์ทุกคนจนหมดแน่ๆ